ทักทายสวัสดีพี่น้อง FC เบนเทบอลทุกท่านทุกคนกันด้วยครับวันนี้ว่ากันต่อทำกำไรกันต่อครับในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 ครับผมสำหรับเมื่อวานนี้เยี่ยมสุดๆและเยี่ยมมากๆครับกับผลประกอบการที่เก่งกำไรกันแบบเป็นกอบเป็นกำบวกกับผลงานและผลประกอบการที่ค่อนข้างอยู่ในทิศทางที่บวกหน้าคลิปหน้าช่องเบนซ์จัดสรรและวางไว้ให้แยกเน้นก็มีกำไรครับให้3หลุดเพียง1และก็มา2นะครับส่วนที่มันสุดจัดจนประหลัดได้โทรมาบอกและผลประกอบการค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่บวกเป็นกอบเป็นกำเลยคือในบ้านครับเมื่อวานนี้ตัวเน้นการันตีเบ็ดเสร็จรวมตลาดสดแล้วรวมทั้งสิ้น12ตัวนะครับเน้นการันตีแบบหนักๆจัดเต็มๆเลยคือ9ตัว4ตัวบอลไทยและอีก5ตัวรอบบอลดึกและยังมีชุดคอลเลกชัน4อีก2ชุดยินดีและดีอกดีใจกับทุกคนทุกท่านที่ตามเบนซ์กันไปด้วยครับผลงานอย่างงี้และก็อย่างงี้มากครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาวันนี้เก็งกำไรกันต่อกับผล โปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับเบนคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ก่อนที่เราจะไปว่ากันกับบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆในหน้าคลิปในหน้าช่องก็ฝากไว้ด้วยไม่อยากให้ทุกคนไม่อยากให้ทุกท่านพลาดแนวทางทัศนฟุตบอลดีๆก่อนใครปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนเขียนไว้ให้แบบชัดเจนเพียงพี่น้องทุกท่านทุกคนครับเสียเวลานิดนึง อ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกคนทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จส่วนพี่ยูตรงนี้แอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ว่ากันก่อนในคู่แรกครับขอมองที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรง 21:00 น.จะเป็นเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของสิงห์พังงาแอสตันวิลล่าก่อนเกมโดยโจทย์และแนวต้านคู่นี้เปิดมาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเปิดมาคือเหมือไหนเหมือกันฟุตบอลมีโอกาสออกได้3หน้ามาสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ฝั่งผู้มาเยือนแอสตันวิลล่าครับวันนี้ความเสียเปรียบแอสตันวิลล่าอาจจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่เบ็ดเสร็จภาพรวมแล้วความ smooth ในทีมนะครับแท็กติกในเกมเบนมองว่าแอสตันวิลล่าดูดีกว่าวันนี้ถึงจะรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่จะบุกไปไม่แพ้ปิดประตูแพ้เป็นอย่างน้อยวัดกันโดยภาพรวมนั้นฤดูกาลนี้ช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเป็นแอสตันวิลล่าที่ดูดีกว่าย้อนกลับไปดูผลงานและฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดของแอสตันวิลล่าเป็นการชนะ3และหลุดแพ้ไป2ส่วนทางเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดครับผลงานยังไม่เข้าที่เข้าทางณช่วงเวลาปัจจุบันยังออกทะเลอยู่เพราะ4เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นและแพ้ไป4เกมเบ็ดเสร็จวัดกันปอนต่อปอนทั้งศักยภาพทีมศักยภาพนักเตะความเสถียรในเกมและก็เทคนิคในเกมเชื่อว่าวิลล่าภายใต้การนำทีมของอูไนเอเมรี่ดูดีกว่าแบบชัดเจนวันนี้ความเสียเปรียบอาจจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่จะบุกไป ปิดประตูแพ้เชียร์แอสตันวิลล่าเป็นตัวแรกที่น่าเชียร์ว่ากันต่อลุยกันต่อในบิ๊กแมตช์ลอนดอนดาร์บี้นะครับผมหรือนอร์ทลอนดอนขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับคิกออฟเวลา 23:30 น.ครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างจ่าฝูงณปัจจุบันอย่างอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนคู่ปรับตลอดกาลในเมืองลอนดอนอย่างท็อปแฮมฮอตสเปอร์ก่อนเกมเขายกให้กับสเปอร์ครับเขายกให้กับอาร์เซนอลครับวันนี้ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองเล่นในถิ่นฐานตัวเองจูดแนวต้านเปิดมาเหนือกว่าท็อปแฮมฮอตสเปอร์เยอะพอประมาณครับคือวันนี้อาร์เซนอลต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูครับใครจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่สเปอร์ครับเบนมองว่าวันนี้อาร์เซนอลเปิดเบื้อบังอลังการเกินไปหน่อยสำหรับโจทย์แนวต้านที่เปิดมาจริงอยู่ครับวันนี้อาร์เซนอลได้เปรียบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านเล่นในถิ่นฐานตัวเองไม่ว่าจะเป็นผลงานและฟอร์มการเล่นบวกกับเกรดฟุตบอลณฤดูกาลปัจจุบันแต่เบนเชื่อว่า ท็อปแฮมฮอตสเปอร์ภายใต้ของโทมัสแฟรงค์ในการเล่นกับทีมใหญ่ๆพวกเขามีคุณภาพเกมรับที่มีระเบียบวินัยเชื่อว่าวันนี้โทมัสแฟรงค์จะยันอาร์เซนอลได้ถ้าจะแพ้จริงๆแพ้ไม่เกินโจทย์ไม่เกินกำแพงที่อาร์เซนอลเปิดมาเผลอๆศึกแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้อาจจะแชร์แต้มก็เป็นได้และอีกหนึ่งเหตุผลที่น่ามองและน่าเจาะลึกรายละเอียดไปคือตัวผู้เล่นบาดเจ็บของอาร์เซนอลที่มันเยอะมากๆครับตัวหลักๆไม่ว่าจะเป็นกองหลังนะครับอย่างกาเบรียล มากาเยสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บในการไปรับใช้ทีมชาติบราซิลบวกกับคุณภาพเกมลุกอย่างเยเคเลสก็เจ็บมาตินโอเดกาดก่อนหน้านี้ก็เจ็บอยู่แล้ววัดกันแล้วขุมกำลังในเชิงลึกยังไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นเชื่อว่าวันนี้ถ้าจะชนะสเปอร์จริงๆชนะไม่เกินจูดไม่เกินกำแพงที่เปิดมาเชียร์สเปอร์สวยจัดๆและสวยมากๆครับ ว่ากันต่ออีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจปิดท้ายสวยๆครับ เบนขอขยับไปดูบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ที่น่าสนใจคิกออฟเวลา 21:30 น.ครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่าง RB ไลซิกครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของเวเดอร์เบเมนก่อนเกมเขายกให้กับทางไลซิกครับวันนี้เล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองจูดเปิดมาเหนือกว่าเบรเมนเยอะพอประมาณครับคือวันนี้ RB ไลซิกครับต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูขอให้ใจยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนชอบมากครับฟุตบอลเข้าสูตรเข้าแก๊ปเข้าตำราที่เบนเทพบอลชอบมากๆอย่างหน้าบ้านหน้าบอลมีการปรับไหลขึ้นถึง1ระดับเชื่อว่าวันนี้ไลซิกเล่นในบ้านตัวเองจะเปิดบ้านชนะโดยการข้ามโจทย์ข้ามกำแพงที่ตัวเองเปิดมา วัดกันโดยภาพรวมผลงานไลซิกหลังๆมากระเตื้องขึ้นมาดีมากครับถ้าไม่นับนัดล่าสุดก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติคือการบุกไปพ่ายให้กับฮอฟเฟนไฮม์มา3-1แต่ก่อนหน้านั้น10 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะถึง9และเสมอไป1เกมส่วนทางเบรเมนผลงานโดยภาพรวมพวกเขาอาจจะดีจริงแต่ดีจริงในการเล่นในบ้านแต่พอพวกเขาออกไปเป็นเกมเยือนหลุดออกทะเลไปไกลเหมือนกันกับผลงานและฟอร์มการเล่นเพราะ3เกมล่าสุดในการออกไปเป็นเกมเยือนสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยเบ็ดเสร็จภาพรวมแล้ววันนี้ความแนวรุกของไลซิกดีกว่าความมีระเบียบวินัยของคุณภาพเกมรุกไลซิกดีกว่าแนะนำเชียร์ทางไลซิกสวยจัดๆและสวยมากๆและนี่คือ3ทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักกันก่อนส่วนที่เหลือไปเจอกันในครอบครัวนะครับจะประกอบไปด้วย แอสตันวิลล่าท็อปแฮมฮอตสเปอร์ RB ไลซิกนะครับที่เหลือเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปเจอกันในครอบครัวฟุตบอลเข้าครอบครัวฟุตบอลกับเบนซ์แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับขอพี่น้องทุกคนทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกและไว้กลับมาเจอกันใหม่โชคดีทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ